หาอะไรกินเซเว่นครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> เป็นไงน้องแพลว
หนาวแบบ ก็โอเคค่ะ
14 องศาทุกคน
หนูว่าโอเคอยู่นะ
14 องศา แต่ว่าอาบน้ำแล้วก็ไม่ค่อยหนาวมากเท่าไหร่ครับ
ใช่
ตอนนี้เรามาหาอะไรกินเซเว่
อีเรเวน
น เว่น หาอะไรร้อนๆกินว่าเราจะขึ้นเขาภูพานแล้ว มาเร็ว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 หาอะไรร้อนๆกิน
นี่เรามีที่นั่งแล้วเพื่อน
เออนั่นไงที่นั่งเราจะนั่งกินกันตรงนี้
VIP
VIP ไงเพื่อนยังไงนอนนอน
โอ้โหสเบยเลยกูฝัน
<laughs> เป็นเขาข้าวต้ม
ข้าวต้มปลาดีกว่า
ข้าวต้มปลา
ข้าวต้มเหรอคะนี่ค่ะ
เอาข้าวต้มปลาครับ เช้านี้ต้องกินเว้นฮะ
ขอบคุณครับเอาที่รัก
อ๋อข้าวต้มกุ้ง
เอาฮ้อนๆนะ
โอ้ เราอยากกินอะไรที่มัน
มันกินอะไรร้อนๆทุกคน
น้ำร้อนอะเพื่อน
เออดีดีดี กินอะไรกินง่ายๆครับทุกคน
อันไหนอ่ะ
หาอะไรกินง่ายๆ เฮ้ยไหนของในเซเว่นก็ถ่ายรูป <laughs> ไม่เว้นเลยนะ โอ้ยตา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 ยนี่ฮะ นี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว ข้าวต้มข้าวต้มช้อนมายังโอเคครับ ร้อนๆเลย
ตอนเขาใส่แล้วไหนวะ ไปมึงรอไปของเมียมึงอะ
แล้วของน้องแพลวเจ้าฮ้อน
แจ่วฮ้อนแบบตอนเช้าเลยค่ะว้าวมัน้ไม่มีน้ำจิ้มเหรอคะ
โอ ไม่มีครับไม่มีแต่เครื่องปรุงอ่ะ
อ๋อโอเคอยู่ได้อยู่
โอ้ยมากินข้าวต้มทุกคนหนาวๆอย่างนี้
ที่ร้านกับขี้หนาวนี่เขาไม่เห็นจะหนาวเลย
อ๋อเขาเป็นคนขี้หนาวนะ ตัวเป็นคนขี้หนาวโอ้ย ขี้หนาวอย่างเดียวพอครับ เอาอะไรครับ
แบบว่าเอาใจอะไรอย่างเงี้ย
เอาใจอยู่โอ้ยมันแห้งค่ะโอเคโอเค
ที่ร้านก็แพ้ไม่ได้
มาครับทุกคน มารับลมหนาวจริงๆที่สกลนครนี่ลมหนาวจริง14 องศาตอนเนี้ยเช็คละ
แบบนั่งกินแบบชิลมากเลยค่ะ
นี่จะเช้าแล้วครับจะ6 โมงเช้าแล้ว
ใช่
นั่งกินรถยังเย็นอีกกว่านี้อีกนะ
กินเยอะๆกินอะไรร้อนๆเข้าไปมันก็จะสดชื่น
เดี๋ยวก็ไม่ได้ ไม่เอาเครื่องปรุงเหรอคะ
ไม่เอาไม่มีใครปรุงครับเช้าอยู่
อุ้ยเสียดายอ่ะต้องเยอะเลยอ่ะ
เอาใส่รถไปด้วย เปิดไปใส่มาม่ากินข้างหน้า
วันนี้พี่ยังเห็นหนูโพสต์อยู่เลย
มาร้อนๆเลยทุกคนสดชื่นดูท้องฟ้ากำลังสวยเลยครับ เห็นไหมทุกคนท้องฟ้าน่ะกำลังจะสว่าง น้องแพรตื่นตี 4เอาแล้วของคนแรกเลย เมื่อคืนหลับสบายไหม
หลับสบายมากเลยค่ะ ที่ล้างมือที่ล้างจาน
ที่
จนเช้าสองรอบกินแล้วเนี่ย
จริงว่าจะกลับไปถึงสกลตั้งแต่ตอนคืนนั่นแหละแต่ว่าแบบออยบอกว่ามีทะเลหมอกตอนเช้าก็เลยหาที่พักแถวๆก่อนขึ้นภูเขาภูพาน เดี๋ยวจะไปดูกันได้
เอาที่รักลอง
ดูทะเลหมอกไหม
ที่รักลองชิมของเขาดู
อ๋อใช่ไหม
โอเค ได้อยู่นะ
อร่อยอร่อยอร่อยแบบจาง
ดูนะทะเลหมอก
ๆโอ้หมอกเลยอ่ะ
อืม
อืม ดีขึ้นนะกินอะไรร้อน
เอ้ยน้ำมันน้อยเขาว่า
ๆน้ำน้อยไป โอ้ยเจ๋วฮ้อนเป็นตะร้อนแล้วควันปุยๆอยู่
ร้อนค่ะแบบ กินไปแล้วแบบร่างกายแบบร้อนมาก
นั่นจะแบบเล่าร้อนไหมครับ
เล่าร้อนอยู่แล้ว
<laughs> อืม ร้อนๆเลย
อืม
อืม
อืมดูเรานั่งกินแบบชิลมาก
อันที่รักกินป่า ได้ฉลาด
ถ้าเขาโง่เขาจะคบกับที่รักไม่ได้หรอ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
เขาอยากให้เจงกินของอร่อยอร่อยนะของมีประโยชน์เยอะๆข้าวต้มครับ มีก็มีมาม่าแล้วก็ข้าวต้มเซเว่นนี่แหละที่กินอร่อย <laughs> แต่มา
รักกินอันนี้ไหมคะ
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบครับ
ไม่ชอบเหรอนี่แหละที่เขาบอกว่าได้อยากซื้อ
อืม ไม่ชอบกิน อืม
เราลืม morning
Morning ครับ
พี่ morning นะคะ
ก็จะลงคลิปก็ไม่ได้ morning แล้ว <laughs> ก็จะลงอาจจะลงคลิปช้าหน่อยทุกคนช่วงระหว่างเดินทาง จะเก็บบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆครับ ตามภาษาตูนนี่แหละตามสไตล์ตูน
สไตล์
จะได้ไม่เบื่อ เอาไปเปิดตาเปิดหูเปิดตา
อืม ของเขาร้อนมากเลยค่ะครับ ก็แบบว่า
ใช่ ถ้าเจนกินปลาครับ
ไม่ค่ะเขาไม่เอา
ทำไมอ่ะอีกชิ้นหนึ่ง
ไม่ที่รักกินเลย
ก็มีอยู่
กินคนละชิ้น
โอเค
ไหนปลาของเรา
นี่ไงครับนี่ไง <laughs> อะไรครับ
อืม
อืม หวานหวานตลอดทุกคนไม่ใช่ว่าหลังกล้องหน้ากล้องนะทั้งหลังกล้องก็หวาน หลังกล้องจะหวานกว่านี้ใช่ไหม เชื่อมเลย
แบบ
แบบนี้เลย เอาดอกไม้หรือเปล่า
อร่อยไม่มีอะไรมากคือมีทุกคน ไปเรื่อยๆโอ้ยหมูสับข้างล่าง ทุกคน ดูหมอกดูหมอก โอ้ยหนาวจริงหนาวจริงหนาวจัง
หนาวจัง
นี่แหละสัมผัสลมหนาวของแท้ฮะ
ต้องไปเชียงใหม่
ไม่ต้องมาถึงเชียงใหม่ก็ได้ตอนเนี้ย แค่สกลนครนี่ก็หนาวจน หูเนี่ย <laughs> เฮ้ยทุกคนดูหมอกเห็นไหม
เพี้ยนบอก
ดูก่อนดูหมอกฮะ ผาเสวยทุกคน มาดูหมอกโอ้โหเย็นมาก
เปิดประตูไว้ไงตูน
อ้าว โอ้ยทุกคน โอ้ยสุดยอดสุดยอดทุกคนอย่างที่บอกอยากให้ทุกคนมาแบบได้สัมผัสกับบรรยากาศตอนนี้เหลือเกิน
ใส่เสื้อสีเดียวกับไอ้นี่เลยว่ะ
โอ้ยสุดยอดบรรยากาศ
ใส่เสื้อสีเดียวกัน
ทะเลหมอก
ไหนบอกวะ
ทะเลหมอกแต่ว่ามา นี่
แต่ป้ายหนูก็บอก
ไงทะเลหมอกแต่ว่าต้องมาเช้ากว่านี้อีกนิดนึงแต่ว่ายังมีหมอกให้เห็นอยู่แต่ว่า โอ้โหสุดยอดลม เนี่ยนะ
บอกว่าหนูไม่รู้หนูเห็นแต่ป้ายว่ามันหลอกหนูนั่นไงทะเลหมอกก็ไม่ได้ดิ
ทะเลหมอก
เออป้ายอะป้าย
จ้า โอ้ยบรรยากาศสุดยอด
ที่รัก เขาไม่มีกำลังใจ เขาไม่มีแบบ
มาถ่ายรูป
ถ่ายรูปเลยไม่ถ่ายกันหรอกถ่ายไหม
โอ้ยทุกคนดูเป็นไงบ้าง
ตอนแรกไม่หนาวนะคะตอนนี้อากาศเย็นมากเดี๋ยวเพชรจะเช็คก่อนว่ากี่องศา14 องศาค่ะ
อุ้ยหนาวหนาวหนาว
ค่ะ14 องศายังหนาวเลย
ดูดูดู หนาวมากวิ่งแบบ
ตอนนี้มันก็ยังเช้าอยู่น่าจะมี
ถ่ายกันให้คนแล้ว 3-4 รูป วิ่งขึ้นรถเลยทุกคน
เย็นเยือกเลยอะ
โอ้ยเย็นเยือกจริงๆโอ้ยทะเลหมอกจริงๆแหละมีหมอกอยู่
เหมือนอยู่ในน้ำแข็งเลยเนาะ
แต่ว่าต้องมา
แต่มันหนาวมาก หนาวสุดๆไปเลย
หนูเห็นแต่ป้ายมันเขียนว่าทะเลหมอก
แต่ว่าแบบลมแรงมากเลยนะทุกคนนะจะบอกให้ โอ้ยหนาว
โอ้ย
อ๋อรีบไปถ่ายรูปรีบกลับเลยอะ
ไปถ่ายตรงหลักกิโลใหญ่นั้นดีกว่า
หนาวหนาว
หนูยังไม่เคยถ่ายเลยนะ
ก็ดีดีเรา
ถ่ายไม่ทันลิงทุกคนลิงเพียบเลย
เยอะๆอ่ะ
ลพบุรีครับลพบุรีก็มีลิงเยอะ
ใช่ไหมคะ ที่ว่ามันเต็มถนนเลยนะ
โคตรดื้ออะ
ๆแล้ว
ใช่
ลิง
ก็
ไหมคะ
เขาสามมุกไงที่เราเขาพาเต็งไป
อันเขาสามมุกเขารู้แล้วไงแต่ว่าอยู่ตรงที่หนึ่งอ่ะ
ลพบุรีไงครับ
บางที่ก็เยอะนะเออลิง
แล้วบรรยากาศ
โค้งปิ้งงูทุกคนโค้งเป็นโค้งที่ ดังของจังหวัดสกลนครเลยนะฮะอันนี้เราจะข้ามมา จะไปถ่ายรูปกัน
โค้งปิ้งงูพี่คิดว่าแบบ
ไม่
ปิ้งงูขึ้นชื่อ
โอ้แต่ว่ามาทางเส้นเขาภูพานเนี่ยต้องขับช้าๆนะเขาโค้งเยอะอันตรายยิ่งฝนตกยิ่งอันตรายครับ นะฮะบรรยากาศคือสวยมาก สวย สวยมากฮะ
อ๋อเนี่ยค่ะ
ก็พี่เตี้ยไง
หาถ่ายรูปกัน
ถ่ายที่ไหนดีอ่ะ
เนี่ยตรงนี้แหละค่ะ
เขาเรียก
สวยงามมากอ้าว ยินดีต้อนรับ สู่จังหวัดสกลนครลงเขาภูพานมาแล้วครับทุกคนหมอกยังมีอยู่เลย นี่ฮะ ปึ๊บ อากาศดี
พระธาตุอะไรอ่ะ
นะครับกว่าจะถึง <laughs> แวะทุกแวะอยู่อุทยานบัว โอ้บรรยากาศดี อากาศหนาว บรรยากาศ โอ้ย ตกไปก็ไม่จมหรอกครับแต่จะเปียก
อยากได้ป่ะเพื่อนดอกบัว
ฮะ
พี่ตรงนี้ใช่ไหมแดง MD พี่ตรงนี้ไหมคะ
ทุกคนนี่ฮะ ปลาข้อปลาข้อ เห็นบ่สวย นี่ฮะปลาข้อนี่ น้ำใส ใสใสใส
เขาคิดว่าตรงนี้
ตลาดท่าแร่ครับ มาซื้อของไปเฮ็ดแนวกิน สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับนี่ฮะโอ้โห ของสดๆเลยปลาสดๆ
นายพันขามาซื้อหน่อยสิคะ
ปลาสดๆเลยครับ โอ้อยากกิน
5 บาทจ้า
เอาครับเอา
ไหนอันนี้เหรอ
เขาเอาอันใหญ่อันนี้อันหนึ่งที่
ใหญ่นี่10 บาท
เอา10 บาทเขาเอาอันหนึ่งที่รักกินอะไรเขาซื้อ
กินอันนี้
โอเคซื้อไปเฉพาะ
เอานี้ค่ะ
นี่ฮะ ดูนะ ของกินตลาดเช้าๆทุกคน ไก่ย่าง ไก่ย่าง นี่ ปลาหมอ ปลาคดี ปลาอะไรครับ
ปลาหมอครับ
อ๋อปลาหมอปลาหมอปิ้ง
เขาบอกว่าปลาหมอ
<laughs> อันนี้พวกลาบอะ จ๋า อุ้ยเป็นของกินร้อนๆนี่แบบ สุดยอดออยไปไหนล่ะ ฟินไหมคะ มังเจียวยัง ออยกับแอนไปไหนแล้วล่ะตัว เนื้อสดๆหุยตับทุกคนจุดนี่ ตับสดๆนี่ฮะ ปื้ยมันนะจุผ้าคีริ้วทุกคน โอ้สุดยอด คิดถึงพี่เพชรเลยพี่เพชรมากหลายพี่เพชรอ่ะ นะ ตลาดท่าแร่ตูนก็ไม่เคยมาเดินนานนะตั้งแต่ตอนนู้น ตอนนี้หาเพื่อนไม่เจอ เนื้อเพียบเลย ผักสดๆอุ้ย20 บาทพวงละ20 บาททุกคนถูกมาก
มันเป็นอาหารสดอ่ะ
ใช่ หาเพื่อนไม่เจอแล้วเนี่ย อุ้ยสะเดาต้มเอาสะเดาไหมคะ มีสะเดาไหมสะเดาต้ม ไก่เกย เนี่ย ถุงเท้าเอ็งซื้อถุงเท้าหน่อย ผักกาดหอมแถวเนี้ยแบบว่าไอ้นี่มากทุกคนไอ้ผักสลัดแบบสดแบบ สดมากครับสดแบบว่าอ่อนๆนะ ก็มีเลือดแปลงด้วย นี่คืออะไร ขนม คลิปนี้ไว้สำนี้นะครับเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ